ดรนกชลิดาแชร์สูตรย้อนวัยใช้ชีวิตให้เป็นอมตะ ทักทอล์กสัปดาห์นี้พบกับดรนกชลิดาอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมาก ศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจนจบปริญญาเอก ปัจจุบันเป็นวิทยากรเรื่องสุขภาพและยังเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งมาแชร์ความรู้เรื่องการสร้างไลฟ์สไตล์ให้สวย ย้อนวัยเหมือนเป็นอมตะหยุดฝืนนาฬิกาชีวิตก่อนพังระบบภายใน เผยสิ่งที่เป็นตัวการแก่วัยถมกระตุ้นมะเร็ง อยากคงอายุเซลล์ให้อมตะต้องเลือกกินสามราชาอาหารแห่งความอ่อนเยาว์มาปรับไลฟ์สไตล์ให้สุขภาพดีแบบยั่งยืน ไม่ได้เจอกันนานมาก ไม่น่าเชื่อเลยอายุ ห้าสิบ กว่าแล้วยังดูไม่เปลี่ยน ดรนก ขอบคุณค่ะรอบนี้ก็มาแบบอิ่มเอิบขึ้นอีกสักหน่อยจากที่พี่ตั๊กเคยจำได้ เวลาไปเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความงาม ส่วนมากคนจะถามเรื่องอะไรมากที่สุด ดรนก ส่วนใหญ่คำถามแรกเลยเขาจะถามว่าคุณนกอายุเท่าไหร่แล้ว พอเขาทราบอายุก็จะถามว่าแล้วทำยังไงแล้วส่วนใหญ่สิ่งที่เราบอกไปเขาจะทำไม่ได้ แต่ว่าเรื่องกินจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น เพราะว่าเป็นอะไรที่คนทำได้จริงคะสมมุติว่าไปพูดเรื่องเทรนด์ในตอนนี้นะคะ ซึ่งนกก็กำลังพยายามทำอยู่ เช่น อีฟ การงดอาหาร สิบหก ชั่วโมง ทานแค่ แปด ชั่วโมง อะไรอย่างนี้หรือหัตถการอะไรที่มันแบบไกลไปมาก แต่ว่าเรื่องการกินคนต้องทานอยู่แล้ว เช้ากลางวันเย็นเราก็แค่แนะนำว่าปรับสิ่งที่รับประทานเข้าไปเพื่อให้มันชะลอวัย แต่เดี๋ยวนี้ reverse aging แล้วที่มาแรงที่สุดก็คือ longevity หรือว่าอายุยืนยาวแบบมีคุณภาพไม่ป่วยติดเตียงค่ะ เรื่องการย้อนวัยชะลอความแก่ reverse aging น่าสนใจมากมันคืออะไร ดรนก พูดถึงเรื่องของความแก่สมัยที่เราเติบโตมาก็คิดว่าอายุ สามสิบ เขาก็ยังมีคำว่า สามสิบ ยังแจ๋วแล้วสักพักก็มี สี่สิบ is the new สามสิบ หมายถึงว่าอายุ สี่สิบ แทนที่ สามสิบ ยังแจ๋วแล้วตอนนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ ก็ยังแข็งแรงต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำ ถ้าปล่อยตัวไปตามสายน้ำเรื่อยๆ เราก็จะเป็นอย่างสมัยก่อนที่ว่าแก่แล้วแก่เลยค่ะ แต่ทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีมีการศึกษาวิจัยมีนวัตกรรมมากมายแต่เอาตรงๆเลยนะคะ ในที่สุดแล้วมันคือไลฟ์สไตล์ค่ะ ไลฟ์สไตล์ที่ simple ไลฟ์สไตล์ที่กลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติ เราจะย้อนวัยและมีสุขภาพแบบยั่งยืนได้ยังไง ต้องเริ่มยังไงก่อน ดรนก เริ่มต้นที่ตระหนักรู้ก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน คนที่มาคุยกับนกเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่เป็นคนเมืองนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำงานแต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของเขาคือ sedentary หรือว่านั่งกินนอนกินหมายความว่าทั้งวันประชุมตั้งแต่เก้าเช้ายันกลางคืนแล้วก็แทบจะไม่ได้ลุกเดินไปไหน กินอาหารเร็วๆหน้าคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่แต่จริงๆร่างกายมันรับรู้นั่งนั่ง นอนหรือว่าเท่ากันกับการนั่งดูทีวี ซึ่งร่างกายเราต้องขยับแล้วอย่ามีข้ออ้างเยอะคือถ้าอยู่ในตึกออฟฟิศเป็นทาวน์มันมีอยู่สามชั้นก็เดินขึ้นลงอย่าแบบว่านั่งอยู่กับที่อย่างเดียว แล้วหวังว่าจะให้สุขภาพดีมันเป็นไปได้ยากมาก อย่างเราตื่นมาตอนเช้ามีแสงตะวันขึ้น ร่างกายเราเห็นแสงตะวันก็ตื่นตัวพร้อมไปทำงาน แล้วพอกลางคืนตะวันตกดินฮอร์โมนที่ออกมาช่วยให้เราหลับก็เมลาโทนิน ทุกอย่างถ้าเราคานพนาฬิกาชีวิต ว่าเวลาไหนควรทำอะไรเวลาพักก็พักไม่ใช่นั่งเล่นมือถือนั่งเล่นเกมอยู่ผิดหมดเลยแล้วยังไงก็ตามการนอน ให้หลับแล้วสี่ทุ่มตีสองมันสำคัญเสมอที่จะให้ร่างกายหลั่งสารฮอร์โมนต่างๆให้เราคงความอ่อนเยาว์ แต่สิ่งที่จะทำได้คือไม่เล่นมือถือหลังสองทุ่มไปแล้ว อันนี้จะช่วยได้มากนะคะ เพราะว่าหลายคนมีปัญหานี้มาถามเยอะมากกว่า แบบจะนอนแล้วบางทีก็นอนไม่หลับ บางทีมันไม่ใช่วัยทองหรือฮอร์โมนอะไรเลย คืออย่างที่นกแบ่งปันไปว่าเวลาตะวันตกดินแสงสลัวสลัวฮอร์โมนเมลาทินก็หลั่งออกมา แต่พอเราเล่นมือถือปุ๊บแสงจากมือถือ กระแทกตาร่างกายนึกว่าพระอาทิตย์ขึ้น แทนที่มันจะค่อยๆหลับมันก็ไม่หลับสิ แล้วพอไม่หลับติดกันหลายๆคืนก็โทรมสิคะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลิกงานแล้วเคลียร์อะไรทุกอย่าง อาบน้ำสามทุ่มก็พยายามนิ่งๆไม่ต้องไปดูอะไรอ่านหนังสือเบาๆ เล่นกับสัตว์เลี้ยงอะไรที่มันเบาๆไม่ตื่นเต้นมันจะได้หลับไม่งั้นพอมันตื่นเต้นหรือว่าแสงวาบแสงสีฟ้าใส่ตาเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ไม่หลับสิคะ แล้วเรื่องอาหาร ดรนก อยากจะแนะนำว่าให้ทานเน้นพืชเป็นหลักคนจะได้ยินคำว่า plant based แล้วขอว่าเป็น plant based whole food ก็คือเป็นพืชที่มาตามลักษณะของมันที่เด็ดออกจากต้น ไม่ใช่พืชที่เอาไปแปรรูปทอดกรอบ หรืออบกรอบอันนั้นไม่ใช่เราจะต้องคิดว่ากินเพื่ออะไร จะกินเพื่อให้สมองไม่เสื่อมกินเพื่อให้เราคงความสวยของผิวพรรณ แต่ถ้าเรายังยังดื่มสุราแอลกอฮอล์ เที่ยวหัวร่าน้ำไม่หลับไม่นอนมันจะไปสวยได้ยังไง ร่างกายมันไม่มีเวลาฟื้นฟูคือมันตั้งใจที่จะนอนเพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง ตอนอายุน้อยๆทำได้ แต่พอเลยเลขสามเลขสี่ทำแบบนั้นไม่ได้ อาหารกลุ่มไหนที่มันจะทำให้ร่างกายของเราอักเสบ ดรนก อาหารที่เรียกว่าแซดค่ะ ย่อมาจาก Standard American Diet คนตะวันตกคนอเมริกันน่าสงสารมากนะ เพราะว่าเขากินอาหารแบบด่วนพิซซ่าเค้กคุกกี้เบเกอรี่อาหารแปรรูปทั้งหมดคิดง่ายๆเลยว่าถ้าอาหารที่มันอยู่บนชั้นวางของได้นานหลายๆเดือนเป็นปีเรากินแล้วอายุสั้นหมดเลย แต่อะไรที่ค่อยๆสลายไปตามธรรมชาติอันนั้นกินแล้วจะอายุยืน นิสัยการกินที่ไม่ดีก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ถ้าแรงๆอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ไหม ดรนก ได้ค่ะ โรคอ้วนไขมันในเลือดสูงดื้ออินซูลินก็คือเป็นเบาหวานอัลไซเมอร์เป็นได้หมดแล้วนอกเหนือจากอาหาร ไลฟ์สไตล์ที่อดนอนไลฟ์สไตล์ที่สูบบุหรี่โดยเฉพาะ second hand smoker หรือว่าไปสูดควันที่เขาสูบบุหรี่ไว้รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าอะไรทุกอย่างทุกสิ่งเลย แล้วโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้อักเสบมากการที่เราโดนแดดเยอะๆ แดดแรงๆก็ทำให้เราอักเสบแสงแดดยังเป็นตัวทำร้าย เอ็น เอ ดี สารที่หนุ่มสาวของเราด้วยซึ่งมีอยู่ในอาหารที่เรากินนะคะ พอคนเราอายุมากขึ้น เอ็น เอ ดี ลดลงก็จะสังเกตว่าสมองเริ่มเฉื่อยช้า นอนไม่หลับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งกับวัยความแก่ความเสื่อม แต่เดี๋ยวนี้ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องชะลอวัย ย้อนวัย reverse aging อะไรก็ตาม มันมีการสอนทั้งปรับไลฟ์สไตล์ว่าอย่าโดนแดดเยอะพักผ่อนให้พอ ต้องออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่เป็น เอ็น เอ ดี booster อย่างเช่น กุ้งบรอกโคลีแตงกวา ซึ่งจะมีสารตั้งต้นที่เป็น เอ็ม เอ็น เอ็ม ซึ่งเป็น เอ็น เอ ดี booster ที่เป็นตัวช่วยพยุงไม่ให้ เอ็น เอ ดี มันตกลงไป เอ็น เอ ดี คืออะไร แล้วมันมีผลยัง ดรนก เอ็น เอ ดี ถ้าเปรียบได้ก็เหมือนเชื้อเพลิงของเซลล์ค่ะ แล้วเชื้อเพลิงของเซลล์อันนี้มีส่วนสำคัญ เพราะมันทำให้สมองตื่นตัวความจำดีนอนหลับเป็นปกติ แบบมีชีวิตชีวายิ่งตอนเด็กๆอายุน้อย เอ็น เอ ดี เยอะ แต่ว่าพออายุมากขึ้นแล้วก็ไลฟ์สไตล์บางอย่าง อย่างเช่นโดนแดดเยอะที่ทำลายสุขภาพโดยรวม ก็ทำให้ลดลง สามารถติดตามทักทอล์กได้ที่ช่องทางพอดแคสต์ live facebook live youtube live วันพฤหัสบดี สัปดาห์เว้นสัปดาห์ เวลา สิบแปดนาฬิกา